สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการร้อยใจไทยครับ หลายท่านคงรู้จักกับตลาดน้ำอัมพวาที่จังหวัดสมุทรสงครามกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะตลาดน้ำแห่งนี้มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งในเรื่องของอร่อยของฝากหลากหลายที่มีให้เลือกซื้อและการนั่งเรือล่องแม่น้ำชมหิ่งห้อยยามค่ำคืนที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศแวะไปท่องเที่ยวกันเป็นประจำ ในตลาดน้ำอัมพวาก็ยังมีโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์เป็นโครงการดีๆของมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นโครงการที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนานำที่ดินที่คุณประยงนาควรัง ชาวอัมพวาได้น้อมเกล้าถวาย เพื่อดำเนินการพัฒนาให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนอัมพวา และด้วยที่ชุมชนอัมพวาเป็นชุมชนที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นชาติไทย จึงได้ทำการพัฒนาและบริหารจัดการพื้นที่แห่งนี้ให้ถูกต้องเหมาะสม และที่สำคัญคือการได้รับความร่วมมือพร้อมใจจากชาวอัมพวาทุกคน การจัดการพื้นที่แห่งนี้สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาคำนึงถึงความเหมาะสมและสอดคล้องกับวิถีชีวิตของชาวอัมพวา โดยนำหลักการพัฒนาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านความพอเพียงมาเป็นแนวทางและหลักการดำเนินงานที่สำคัญ
สมเด็จพระเทพรัตน์ท่านก็ทรงพระราชทานพระราชดำริให้ พัฒนาพื้นที่ใช้ประโยชน์พื้นที่เนี่ยให้อนุรักษ์สวนดั้งเดิมที่มีอยู่ แล้วก็ให้มีการปรับปรุงสถานที่ต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในการอนุรักษ์ศิลปะและก็วัฒนธรรม แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน ในพื้นที่ของเรานะคะก็แบ่ง 3 ส่วนใหญ่ๆนะคะ ส่วนที่อยู่ติดเรือนแถวริมน้ำเนี่ยก็จะเป็นโซนส่วนที่ติดกับร้านค้า แล้วก็เราก็เปิดโล่งพื้นที่ร้านค้าเนี่ยเข้ามาบริเวณลานตรงกลาง ลานตรงกลางนี่ก็เป็นเหมือนจุดลานอเนกประสงค์ที่เชื่อมโยงเราก็ เชิญชวนให้ชุมชนเนี่ยที่มีความสนใจเนี่ยที่มีสินค้าหรือผลิตภัณฑ์เนี่ยเข้ามาจำหน่ายสินค้าภายในพื้นที่โครงการ ส่วนโซนด้านหลังเนี่ยเป็นส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญของ วิถีชีวิตของอัมพวาก็คือสวน ซึ่งเราก็ได้พยายามที่จะอนุรักษ์ให้เป็นรูปแบบสวนดั้งเดิมในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีการส่งเสริมในเรื่องของอาชีพให้กับเกษตรกร ส่งเสริมในเรื่องของความรู้ ให้ใช้สวนเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางแกนกลางในการ แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นต่างๆ และก็ช่วยในการพัฒนาเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางเกี่ยวข้องกับสวน และก็การใช้ประโยชน์จากสวน
โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์จังหวัดสมุทรสงคราม ยังได้เปิดให้นักท่องเที่ยว สามารถเข้ามาศึกษาและเยี่ยมชม ในบรรยากาศแบบวิถีชีวิตชุมชนของชาวอัมพวาที่นี่ ซึ่งมีทั้งตลาดน้ำอัมพวา รวมทั้งสถานที่พักริมน้ำในสไตล์แบบโฮมสเตย์ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวได้อย่างเพลิดเพลิน
หากท่านใดสนใจเข้าไปเยี่ยมชมก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักประชาสัมพันธ์มูลนิธิชัยพัฒนาได้เลยครับพบกับรายการร้อยใจไทยได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ